อุ้ย อุ้ย โทษครับ อุ้ย อุ้ย กัดละ โอ้ย โอ้ย ยกมาไม่ได้ นี่ฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีนะทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VP Channel นะครับผม ช่องตกปลาเล็กๆนะฮะ วันนี้ก็มาหาปลาช่อนคลองครับผมข้างทางเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ หมายข้างทางเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะผม วันนี้ก็ มาลองดูครับว่าจะมี ตัวไหมนะครับผม วันนี้น้ำค่อนข้างที่จะแบบสีออกเขียวๆขุ่นๆนะ มาดูกันครับว่าจะมีตัวไหมนะครับผม ว่าจะมีตัวมากัดไหมนะฮะ วันนี้จะใช้เหยื่อเป็นกบยางนะครับผม กบยางก็เป็นกบที่ผมทำเองนะครับผม ทำขึ้นมาใช้เองนะครับผม ไม่ได้มีขายนะ ขนาดประมาณ 6 กรัมนะครับผม 3.5 เซนนะฮะ ลองย้ำเลาะฝั่งดูฮะ เผื่อมีตัวมากัดนะ ตีขึ้นฝั่งไปแล้วเคาะลงมานะผม ปลาส่วนมาก จะกัดตอนแบบเหยื่อตกลงมานะฮะ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะ เมื่อคืนฝนตกนะฮะ เดี๋ยวลองแบบ ปลาขยับน่าจะปลานิล ตีเข้าฝั่ง วันนี้จะใช้เป็นแบบใบเคาะก่อนนะครับผมตอนนี้ เคาะเพื่อเรียกปลานะ อุ้ย อุ้ย กัดนะฮะ กัดไม่โดนนะ กัดอยู่ริมฝั่งเลยนะครับ ไม่โดนนะ ผมว่าไม้นี้แหละ ต้องเอาแน่ละ โห ไม่เอาเฉยเลย กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ กัดเหยื่อกระเด็นเข้าฝั่งเลย เฮ้ย ไม่เอาเฉยเลย ตรงนี้ไม่พลาดแน่ครับผมว่า ใกล้ๆก่อน อุ้ย กัดเลย นี่ฮะ อุ๊บ ไม้แรกเลย กัดเลยผมใกล้ๆเลยนะ นี่ฮะ มาแล้วนะฮะ ตัวแรกนะครับผม โอ้โห นี่นะฮะ เต็มปากเลยฮะ วิ่งมาดูดเลยนะผม ผมเลยส่งสายนิดนึง นะฮะ ไซส์ สวยๆนะ โอเคครับผม เมื่อกี้ผมหยอดอยู่ตรงนี้นะ หยอดลงไปแบบ เหยื่อตกปุ๊บ กระชากออกไปเลย ปลาช่อนเวลา กินเหยื่อจะกินตอนเหยื่อร่วงนะฮะ ชอบอยู่ใกล้ๆด้วยนะ ใกล้ๆเรา ตอนที่เราไม่ระวังอ่ะ เอา เอาเฮ้ย โอ้ เหยื่อหาย โอ้ยกิ๊บง้างออกเอง ไม่เป็นไร มีเหยื่อใหม่อยู่ เปลี่ยนเหยื่อผมเมื่อกี้เปลี่ยน เหยื่อร่วงหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย กัดไม่โดนนะฮะ กัดไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวทิ้งสักพักก่อนฮะ เดี๋ยวตีไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันจะระแวงเกินฮะ เมื่อกี้กัดมาตรงนี้ไม่โดน เอาอีกไหม เฮ้ยมีตัวขยับ มีตัวขยับ มีตัวขยับนะครับผม อยู่ข้างหน้าเลย โอ้ย ลมพัดออกขวา กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว มาแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ตัวนี้มีไซส์ด้วยนะ ตัวนี้ไซส์โตฮะ โอ้ย ร่วงไปนะ อยู่นะ อยู่นะ โอ้ยติดไม้ นี่ฮะ ไซส์โบเลยฮะผม ตัวนี้ แต้มที่สองมาแล้วนะครับ โอ้ไซส์โบเลยฮะตัวนี้ โอ้โห ตอนแรกผมตีไปตรงนั้นนะฮะผมตีไปตรงนู้นแล้วทีนี้มันขยับสองสามทีครับผม เอ้ยผมตีไปอีก ดูดแบบเบาๆเลยฮะตอนนี้ ไซส์นี้ น่าจะโลอะฮะ นี่นะครับผมตัวนี้ โอ้โหหัวยังใหญ่นะฮะ ไซส์แบบเป็นโลเลยฮะ ไซส์เป็นโลเลยนะผมนี่ฮะ ตัวนี้นะ เห็นมันขยับสองสามทีแล้วไง เลยตีย้ำๆย้ำๆดู ดูด
ตัวนี้อ้วน
ดูดจวบเลย
อะไรกบ
เอาเหยื่อปลอมครับผม นี่ฮะ
กบเหรอ
ใช่ครับ
ทำเพื่อนไหม
<laughs>
ขึ้นแล้วกินดี
ใช่ครับอากาศตรงนี้กินดี โอ้ย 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 โอ้โห หายก่อนนะครับผม มันย้อนนะฮะ มันวิ่งย้อนมานะ เหยื่อตกปุ๊บมันเอาเลยนะผม ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะผม น่าจะไม่กัดซ้ำนะผม คลองนี้ ปกติแล้วเป็นอย่างนั้นครับ เวลากัดแบบกัดไม่โดนหรือว่าหลุดอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคลองนี้แปลกๆเหมือนกันนะ ปลามันอาจจะระแวงก็ได้นะผม อาจจะเจอมาเยอะ อาจจะโดนมาเยอะก็ได้ ก็เป็นระแวงเป็นปกตินะฮะ เมื่อกี้เหยื่อตกมันคว้าเลยนะครับผมแต่ว่ามันวิ่งย้อนมานะผมวัดมันคายก่อนนะครับผม ไม่โดน จะลองตรงนี้ดูครับผม ตรงที่กัดตอนเช้านะ กัดแล้วกัดไม่โดนนะ เดี๋ยวลอง ไปตรงใกล้ๆก่อน เผื่อมันมีตัวแอบอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วมัน วิ่งหนี ลองเช็คใกล้ๆดูกันนะ อีกไหม เพื่อความชัวร์ ไม่มี อันนี้ก็น่าจะกลับแล้วครับผม เรื่องนี้ก็ น่าจะกลับ เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วผมร้อนแล้ว ปลาก็เริ่มไม่กัดแล้วนะครับผม ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะผม2 ชั่วโมงครึ่งนะผมได้มา2แต้มนะปลากัดไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ ปลากัดไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนอาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ก่อนจะกัดทีๆหน่อยแต่อันนี้นานๆจะกัดทีนะผม แต่ก็ได้ผลงานมาประมาณได้มา2แต้มนะ วันนี้นะ ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับ แล้ว พบกันใหม่นะครับผมตอนหน้าคลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม